ครับ
คว้าเหรียญทองได้จากประเภทไคเทเนียมนะครับ
ไคเทเรียม
ครับ
ก็
ครับ
เข้าเส้นชัยนะครับ ป้องกันแชมป์เหรียญทองได้สำเร็จก็เฉือนชนะคู่ปรับเก่าก็คือเหวียน
ครับ ครับ ครับ
ทิทัศน์จากเวียดนามไปแค่เสี้ยวล้อ
ครับผม ครับผม
เสี้ยวล้อนี่หมายถึงว่าต้องตัดสินกันด้วยภาพถ่ายนะครับแล้วก็ทำเวลาได้
ครับ
55 นาทีกับอีก 19 วินาที
ครับ
ทำให้
จักรยานไทย
ทิทัศน์เนี่ยได้แค่เหรียญเงิน
ครับ ครับจักรยานไทยตอนนี้เสมึด
ใช่ครับพี่
พลเอกเดชาเหมกระศรีตอนนี้ก็ยิ้มแก้มปีแล้วนะตอนนี้2ทองแล้วนะ
ยิ้มแก้มปีดิ <laughs> สองทองแล้ว
อ่า
นะฮะ
ครับผม
คราวนี้จะมีเสียงของจุฑาทิพย์หรือว่าพลเอกเดชาไหม
เขาบอกไม่ต้องมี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 ครับผม
ไม่ต้องมีไม่ต้องมีนะฮะ ไม่ต้องมีก็ดีนะครับเพราะว่าผมว่าก็ซัดยาวๆไปเลย
ครับ อ่ะ เขาบอกว่าจุฑาทิพย์ก็มีให้หมวดบีทพูดหน่อยไหม
นะครับ จุฑาทิพย์มี
ไปฟังหมวดบีทหน่อยครับ
รัศมีแขไม่มีโอเคไป
ครับ ครับ
<laughs> โอเคครับ ไปโอเคครับ
ผลงานผู้หญิงวันนี้ครับ ก็ต้องชื่นชม3คนเลยนะ
Hello
ครับไม่ปล่อยใคร
เสมือก่อนนะครับ
เสียหมึกก่อนนะครับพลเอกเดชา
ไม่อะไรใครจนกระทั่ง
យើង
ต้องให้
มาส่ง
ធ្វើការ
ผู้หลักผู้ใหญ่ก่อน
บีทเข้าเส้น
មេដាយ តែម្ដង
แล้วชนะด้วยการถ่ายกล้อง
បន្ទាប់ពីការប្រ
ด้วย
ធ្វើ ការចែក មេដាយតែម្ដង
ถือว่าสุดยอดเลยครับ ก็ขอบใจน้องทุกคนไอ้
Medal list,
แมวไอ้ขิมไอ้
gold bronze,
บีท
gold silver bronze.
เดี๋ยวต้องสู้อีก
We are going straight for the ceremony.
วันที่ 13นะครับตอนนี้เราเข้าเป้าแล้ว นะครับ เหรียญทองภูเขาเหรียญเงินเฮ้ยไม่ใช่
Okay, all the winners go to
ก็ก่อนอื่นเลยค่ะ
all
ก็ต้องขอบคุณเสเดชา
team manager and team support.
แล้วก็
Please tell your riders to be ready for the
โค้ชลีเซลเลอร์ที่ ไว้ใจมั่นใจในพวกเราอะค่ะ พวกเราทุกคนก็สู้เต็มที่ขอบใจเพื่อนร่วมทีมทุกคน
ceremony.
แม้วันนี้จะได้ลงไม่ได้ลงแต่ทุกคนที่ซ้อมอะค่ะ ทีแรกเราซ้อมอยู่ 7-8 คน ทีนี้พอวันใกล้จะแข่งน้องต้ามีปัญหาที่เรื่องหัวใจ แต่เราก็ไม่เสียกำลังใจค่ะ เพราะว่าเป้าหมายของเราคือเหรียญทองทุกคนก็ คือทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองดีที่สุดหนูเชื่อว่าทุกคนตั้งใจซ้อม แม้ว่าวันนี้จริงๆ ถ้าเกิดจะไม่ได้เหรียญทองหนูก็ดีใจนะคะ
សម្រាប់ កីឡាករ
เพราะว่าอย่างน้อยอ่ะเราทุกคนก็รวมใจกันเป็นหนึ่ง
កីឡាករ ធីម ដែល មេដាយមាស ទទួលបាន ទៅលើ កីឡាករ
ก่อนที่จะมายืนอยู่จุดนี้ ต้องมีคนเสียใจและดีใจเพราะ
មកពី ប្រទេស ឥណ្ឌូ នេស៊ី
การแข่งขันไครทีเรียมลงได้แค่
លេខ 2 ប្រាក់
3 คนเท่านั้น
បានទៅលើ កីឡាករ ប្រទេស
แต่พวกเรา 3คนถือว่าเป็นตัวแทนของ
ម៉ាឡេស៊ី
เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนที่มาดูเราตรงนี้ค่ะ
ហើយនឹង សម្រាប់
หนึ่งในนั้นก็เป็นทีมชายขอบคุณสตาฟโค้ชทุกคนเลยค่ะ
អ កីឡាករ ហ្វីលី ពីន
พี่ตั้ม เราซื้อพี่ไอซ์พี่บอลหมอบอล
រ នី លេខ 1បានទៅ
พี่ออฟที่ ร่วมกันเป็นหนึ่งและทำหน้าที่ของตัวเองแต่ละคนดีที่สุด
កីឡា
ครับต้องบอกว่าจักรยานเนี่ยตอนนี้
แล้วเราก็วันนี้
ยังเหลืออีกหนึ่งรายการในวันพรุ่งนี้ครับ
ครับพี่ หนึ่งรายการในวันพรุ่งนี้
ครับก็จะเป็นไคเทเนียมประเภทบุคคลไม่ครับรถเลสนะครับรถเลสบุคคลชายแข่งขันรอบบริเวณรอบนครวัดรอบละ
รถเรสใช่ไหมพี่
24.75 กิโลเมตรปั่นกัน7รอบรวมกันทั้งหมดครับ 173 กิโลเมตร
ครับพี่ โอ้โห ครับ
เริ่มแข่งขันเวลา 9 นาฬิกา นะครับ ก็จะมีเจ้าดอยนะ
อืม
นวุฒิลีพงษ์อยู่มะตูมพีรพลชาวเชียงขวางแล้วก็สราวุธสิริรณชัยเจ้าเฟรมธนาคารชัย
เป็นเชียงขวาง ครับพี่
ยับสมบัติแล้วก็เจ้าออมรัชนนท์
ชัยสมบัติ
เยาวรัตน์นะครับ
เยาวรัตน์ครับ
ก็จะแข่งขันในวันพรุ่งนี้นะครับครับผม
ซึ่งตอนนี้นักปั่นไทยทำผลงานได้ตามเป้าหมายแล้วนะฮะก็คือ2เหรียญทอง 1เหรียญเงิน2ทองแดง่
ครับ ครับ ก็อย่างที เสมึกพูดบอกว่าที่เหลือนี่คือกำไรหมดละ
ครับ ที่เหลือคือกำไร
ขอให้ได้กำไรเป็นเหรียญทองอีกสักเหรียญ2เหรียญเถอะครับครับผม
จาก